เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง ทางหลังครัว ไฟไหม้หลังครัวติ
เมียน
เอ้า มันเป็นจั่งใด อุ้ย มันสิบ่ไหม้ท่งบ่ติน่ะ โอ้ย มาสร้างว่าแท้ โอ้ย ผมนึกว่ามันไหม้แน่นอน ได้ยินกอกแกกกอกแกก แป๊บนึงนะครับ ผมตักน้ำหดใส่เพิ่นก่อน
ช่วยด้วย
เอาตักน้ำมอดไฟใส่กันเด้อ
ช่วยด้วย
มอดไฟใส่กันแน่ มันไหม้ท่งมันน่ะ
โอ้ย ไฟลามซื่อ
พุ่นมันลงท่งแล้วพุ่นน่ะ
มันสายไฟทางเฮามันแฮงตะต่ำเนี่ย
เปิดน้ำฉีดได้แม่ เปิดน้ำฉีดได้ว่าไฟไหม้อยู่นะ ไม่ต้องสูง
โอ้ย
เอาน้ำมา เอาน้ำมา
ได้ยินอยู่เด้ นึกว่ามัน
ไฟไหม้นะ
แห้งก็เลยบ่
ผู้ใดมาจูด
จูดขยะนี่ละมั้ง มันต่ำ ย่านมันลามมาพี้มาพุ่น ว่ามันโดดแล้วติพุ่น
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ลมมันลมมันสิไปไกล
เที่ยงไปไหนก็บ่ทันได้อัด
เฮ้ย บ่ได้ น้ำน้อยเอามาอีกนะ
นี่นี่นี่
น้ำไฟย่อมแค่น้อย
ไฟไหม้ ไฟไหม้ พี่น้อง ไฟไหม้ ตาตีแตกตื่นกันมาเบิดทุกคนบาดเนี่ย ไฟไหม้เฟี้ยง
ว่าแม่นนั่น ว่ามัน บอกที่แรกว่ามันจูดขยะอยู่นี่
โอ้ย กอกแกกกอกแกก
มันมอดแล้วบัดนี้
ขยะแล้วมันลาม
มันลมมันตีขึ้นมาอันนี้
ไม่ว่าหลายดอกครับพี่น้อง
บ่เห็นแล้ว
โอ้ย กำลังหัดฟ้อนดีๆ แม่น้องกินเลย
มันได้ยินเสียงเลย มันลมมันแฮงตะลม
ตื่นเบิด ไป ไป ไปฟ้อนใหม่
จับแถบบ่ ผมก็ได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกอยู่
กองนี่นี่มันเอาผมอยู่ในกองนี่ ขออีกจักคู่เนี่ย
ว่าแม่นแม่เผาขยะนี่
แม่เผาขยะนี่ล่ะ
มันลามมันลงมาที่เนี่ย
เมื่อเช้ามันมิดแล้ว
เปิด
เป็นขยะเปียก
เปิดมาให้จักคู่ในเด้อนี่
มันหม มันหม
เดี๋ยวมาเสียนี่ ทางล่าง ทางล่าง
มันหมอยู่นี่มาได้อ่ะ
ดับกองขยะเลย
เรียกรถดับเพลิงแม่ยายนุ้ยมาหน่อย แม่ยายนุ้ยแล้วเผาขยะ ไฟมันลามไม่ซื้อหรอก
มันล่มครับ
เอา
นั่นน่ะ มันลุกวาบๆ ทางนั้นนะ ดับมันสักก่อน มันล่ม อย่ามันไหม้สายไฟ
เขาบ่เห็นไปไกลเลยเนาะแอดเนาะ
ไปไกลแฮง
มันแฮงล่ม
ว้าย ลมๆ จังสีอ้ายเอ้ย ลมมาแฮงๆ เฮ็ดจังได๋
เอ้า
น่ากลัวมากเลย
ผ้าพันคอข่อยเสีย ข่อยยันไหมคอข่อย ฝ่าวน้ำตักน้ำ มันลมครับ เผาขยะแล้วมันลม มันไปนำหญ้าทั่วทิพย์ทั่วแดน ลงทุ่งนาแล้วครับ แต่ว่าคนเห็นก่อน นี่นะครับ จุดต้นเหตุ กองขยะน้อยๆ นะครับ มื้อเช้ามันมิดซีรีแล้วว่าซั่น มันลมแฮง ลมมาหว่างสายๆ นะ มันพัดไหม้ลงพี้ ลามเสย ลงทางใต้นะครับ ลงมางานนาพอแฮงละ ดีนะผมว่ากกแกกกกแกก เสียงไฟมันไหม้ นี่เพิ่นลอยไหม้ลงมาจั่งซี้อะ กองขยะน้อยๆ หนึ่งเด้อ ลมมาเป่าเพิ่น เพิ่นเลยลุกขึ้นบึ้มๆ ไหม้หญ้าลงมาเสย เพี้ย ฮอดเฟียง <laughs> นำนาแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้ว ดีนะคนยังหลายอยู่ ผมก็นอนอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงอยู่ แล่นมา พี้ มันไหม้ลามเล็มฮอดกำแพงแล้ว ไปทางพุ้นแหน่ แล้วก็ไหลลงมาทางพี้แหน่ ตอนนี้ดับแล้วครับ มิดซีรีแล้ว เปียกเบิดแล้ว หดน้ำไปเบิดแล้วครับ โอเคครับ สงบศึกแล้ว ลาไปก่อนครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ